สวัสดีค่ะ อ้อยสาวอีสานคนเชียงรายมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิไปดอยพระบาท มื้อนี้มีผู้บ่าวเด้มื้อนี้ กันนะ สองบ่าว สองบ่าว สูคือปลุกกูเช้าเด้โซ
โอ้ย
นี่ นี่ นี่บักหนึ่งนี่
เอาไปนะ
ครับ
เดี๋ยวสิบ่ทันเนี่ย
นี่บักหนึ่ง นี่บักหนึ่ง นี่
ครับผม เดี๋ยวสิบ่ทันเขาเจ้าเก็บเห็ดครับผม
รถ
ขนาดเลย ข้าตั้งหลาย อันเมื่อคืนจักไปเจออิหยังวะโห โดน
หากินแกงเห็ดเด้อ
ฮะ จะกินแกงเห็ด เอาแท้ๆ เด้อ ฝากฟังนะเด้อ ฝากฟัง
แม่ง โอ้ย อันแพ้ไปทางพุ่นเนี่ยมันคือสูงเนี่ยวะ
เดี๋ยว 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 ไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้อง ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งดอยน้อย สิพาไปเบิ่งว่าดอยใด เขาสิไปหาเห็ด
สุด
เปิด มาหา
เออ มันใส่เสื้อเฮาเด้อ มันใส่เสื้อเฮาเด้อ มันเอา
มันมาจาก มันมาจากกรุงเทพฯ เอามาสามชุด พี่น้อง หาซื้อมีด ลืมมีด ลืมมีด เป็นจังได ไก่ ไก่ ไก่ลืมมีดบ่
เออ ลืมมีดครับ มื้อนี้ลืมมีด เดี๋ยวกำลังซื้อมีดอยู่ เนี่ย
มาซื้อมีด คนไปซื้อ
บัดมันมา
ไปถามหาซื้อมีดได้ยังก็กบเราดิสอ
เออ ได้กบเราดิสอ
มีมีดเราดิสอบ่ว่าติ
อันยามมันมาหน่อยๆ มื้อนี้ มันเอาเสื้อผ้ามาเป็นกระตัก
ได้บ่มีด ยัน ได้บ่
ได้จับมีดนี่สิโดนเหรอ
เว้นแล้วได้มีดอีหยัง เขาขายอันจักบาทซุมื้อนี่
บาท
โอ้ อัน 15 บาท
อ๋อ 15 บาทก็ซ่างแม่
อ๋อ อันละ 5 บาท อันละ 5 บาท สมัยตะกี้อันละ 2 บาทพี่น้อง พากันลืมมีด สิไปหาเห็ด เอาไปปาดตีนเห็ด
เออ นี่ล่ะ
แล้ว มันๆ พี่น้อง มันๆ ขอไอ้ปู่อีย่าก่อนเด้อขึ้นดอย
หลายดอก บ่เคยจะเข้ามางวดแล้ว งวดแล้วมันแรง
งวดแล้วมันแรง
นั่นแหละ นั่นแหละ
ดังขอบๆ เนาะ
บ้านเฮามันแรง
พอฮอดงูเนาะ แรงบ่แรง
แม่ใหญ่หวัง แม่ แม่ ได้ไปหาเห็ดก่อนเด้อ เอาเงินไปนำว่าซั่น เอาเงินให้ไป 200 ไปถ้าซื้อข้างทาง
เออ โอ้
เงินหลาย
ได้สามขวดพอดี
เออ สามขวดพอดี สปอนเซอร์มาสามขวด
เออ สปอนเซอร์สามขวดพอดี
โอ้ย เงินแล้วว่ากลับมาหาเห็ดรถเก๋งมาเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้
ครับผม
มากับพ่อค่ะ
มาหาต่อ มาหาต่อเอาฟอร์จูเนอร์มานะ เออ เก็บเห็ดก็ต้องเอารถเก๋ง
ต่อก็เอาอยู่นี่ เห็ดก็เอาอยู่นี่
เมาน้ำมันเบนซินมานำเว้ย หาต่อ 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 ต่อเด้อ บ่ได้เห็ด เด้อ มาสิไปทางเมืองเฮา เฮาเบิ่งเส้นทางพี่น้อง
มา
นี่สุดหนทาง
เอาแล้วบาดนี้
เอาแล้วบาดนี้ คือบ่มีรถจักคัน เฮาต้อง ถ้าเฮาไปทางพุ่นก็สิเห็นรถจอดอยู่
รถ
บ่แม่นเขาเจ้าเมียเบิดแล้วบ่ทิศ
รถเขาเจ้าสิจอดอยู่ทางพุ่นซั่น
นี่ หัวนาคดอยพระบาทนะคะพี่น้อง ไม้รับ ไม้รับ บ่รับล่ะ ยังดอกมีคนอยู่อยู่ดอกทิศไปเลย
มันไม่ฟรีแน่นอน
มันไม่ฟรีแน่นอนนี่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง
อันนี้ดอกหนึ่ง
เนี่ย พอแล้ว
เอาอีหลี เอาอีหลี
ปูน
ใส่
ซูมเบิ่งบ่เสีย
บ่เห็น เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งไกลๆ พี่น้อง มื้อนี้สไตล์น้องอ้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เปิดนะ เดี๋ยวขอเซลฟี่กับหนุ่มๆ กันเด้อจ้ะ หัวหน้า หัวหน้ามารับดอยพระบาท
เออ โอ้ กล้องมันก็ชัด
บ่ได้จ้ะ เพิ่นล่ะ มันยังหนาด้วย
โอ้ย ซอฟต์เฟลเนาะ
เออ ซอฟต์เฟล ซอฟต์เฟล เอา เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝนกะตก ได้บ่ได้ เอา
เออ
ได้บ่ได้ ได้บ่
ได้ ได้
โอเค ได้แล้วเด้ สุดสัญญาเลยเด้อว่าสิได้เห็ดมื้อนี้ เอา มีสลากอีหยัง ซอฟต์เฟล
เออ ซอฟต์เฟล
เอาสีเท่านั้น
เพื่อไทยก็มา เพื่อไทยก็มา
เวลาเขา
นี่เพื่อไทยก็มา
ต้องพกซอฟต์เฟลนำ
เอาเพียไทยข้องกะตาบ่
เออ เพื่อไทยก็มา
โดนแบน
นี่ดูนะเด้อ บ่ายมึงอยู่นี่ดิ
เพิ่นน่ะ งานเสียงหัวมาสีแล้วแม่
สปอนเซอร์ก็ต้องเข้าแล้วล่ะป่านนี้
ฝนก็ตกแล้ว
บ่เข้าก็จะว่า
โอ้ ฝนตกปะเฮาเมีย
งานเก่ากูแล้ว
ฝนตกพี่น้อง ฝนตก
หมวกบ่ได้ใส่
ฝนตกครับ
บ่มีหมวกแม่นบ่ ไปเฮาย่าง
อากาศดี เห็ดออก
ใจเห็ด ใจเห็ดนะหั่น เดะเห็ดดอกนึงอยู่ไส
มีด มีดอยู่ไสมีด
เออ มีด ไปพี่น้อง มื้อนี้เป็น
อ้อยจะย่างไปนำบ่ เดี๋ยวก็ลงมา
ย่างไปหน่อยนึง
เออ ย่างไปฮอดนี่แล้วอ้อยจังลงมา
แต่เห็นเนี่ย กูเหลียวบ่เห็นฮอดใบไม้เดี๋ยวนี้
อ้อยก็เอากุญแจรถไว้ กุญแจรถอยู่ เดี๋ยวเฮาขึ้นไป
พอแล้ว พอแล้ว นี่ นั่น นะคะ นี่ พี่น้อง ฮ่า ได้แล้ว หนึ่งดอก พ้อเห็ดปวกละพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกบาน มันมีเป็นหมู่ได้เห็ดปวก มันจะมี มันต้องมีอีก โอ้ แต่เล็ดตูนแท้กำลังมาได้สามดอก อ่ะ บอกเลยเห็ดปวกมันสิมีเป็นหมู่พี่น้อง มันมีอีกแล้ว มันมีอีกแล้ว มันขึ้นไม่ได้ โอ้ย หัก มีดอกหนึ่ง โอ้ย มันต้องมีอีก นั่น เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ เห็ดปวกมันสิขึ้นเป็นหมู่เด้พี่น้อง นี่ เน่าเหรอ มันขึ้นไม่ได้ โอ้ย เสียดาย พี่น้อง แบตสิเบิด เฮ็ดบ่ได้ดอก คือสิได้แต่หน่อเนี่ยค่ะ <laughs> เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้ ได้แต่หน่อเด้อ เสียมก็บ่มี นี่พี่น้อง กวักขากกวักขากเลยพี่น้อง นี่ นี่ ได้หน่อค่ะ ได้หน่อพุ้นนะ น้อง ได้หน่อเด้อค่ะ ได้หน่อเด้อ แบตสิเบิด ไป กลับบ้านได้แกงหนึ่งแล้วค่ะ ได้หลายกว่าอยู่ลำพูนอยู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นน่ะ เต็มกระซ่า เต็มกระซ่า หาอีก นี่กะป่าไผ่ข้างถนนเนี่ยค่ะ นี่ ไปไปไป เดินทางต่อจาก กลับบ้านไปแกงหน่อไม้ บ่ได้เห็ดค่ะ บ่ได้เห็ด บ่หมาน บ่หมาน มาสายโพด บ่เซียน บ่ชำนาญนำค่ะ หาหน่อค่ะ หาหน่อ นี่พี่น้อง มาพี่น้อง ล้างเห็ดก่อน เดี๋ยวสิแกงนั่นน่ะ
ส้มพอบ่ว่าสิแม่
บ่ต้องเฮ็ดส้มหลายดอก ส้มโพด โอ้ พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องใส่หลาย เออ ใส่ส้มป่อยพี่น้อง ส้มป่อย ส้มป่อย เป็นการเป็นงานเนาะสูนี่เนาะ การเป็นงาน แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด
ส้มป่อย
โอ้ พระเอกเฮา นี่เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก เดี๋ยวแกงสู่เอฟซีกินเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อาจสิบ่เต็มร้อยจักหน่อย มื้อคืน <coughs> ถืกอันค็อกเทล <laughs> โดนค็อกเทลอันนั้นไปหลายประเทศค่ะ มื้อนี้ก็เลย ภาษาเลยบ่ค่อยคล่องปานใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าแกง กินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง แกงเห็ดดิน มา ได้เวลาแกงแล้ว ใส่บักพริกพี่น้อง ตะไคร้มาทุบๆๆๆ มื้อนี้มาแกงอันเห็ดบ้านอัน บ้านยายเพ็ง บ้านอัน บ่าวเลาะ บ่าวเลาะ นี่ใส่ ดีเบิ่งหม้อเฮาก่อนพี่น้อง บ้านๆ <laughs> จักเขียงอยู่ไส บ้านบ้านก็เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ชึบ แล้วก็ตำหอมแดงกับบักพริกใส่ เหยาะน้ำปลากับเกลือนะก็พอแล้วค่ะพี่น้อง ผงชูรส บ่ต้องใส่เผ็ดแกงอันนี้ เห็ด แกงเป็นดอกเลย เอาลืมหอม ถ้ากินแกงเห็ดเด้อพี่น้อง เอาผักแหน่ ตากล้องก็ได้ จะแม่นอยู่มิด
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอาสุดฝีมือเลยเด้อเจ๊
ได้ตัว
สุดฝีมือเลยครับ
จังได๋ก็ต้องแซ่บ เห็ดหาเอง
เห็ดรวมเลยเด้นี่ เห็ดเทิงเห็ดปวก
นะ เบิ่ง
เทิงเห็ดปวก เห็ดกอ
นี่ใส่หอมแดง
เห็ดดิน
นี่นี่เบิ่งเห็ดเฮา
เห็ดดิน
นี่ใส่อัน ผักหยังเกาะ
ส้มป่อยครับ
ส้มป่อยนำ เอาแกงเป็นดอกจังซี่เลย
สมุนไพร
เฮาสับเอาเนาะจ้ะเนาะ
ล้วน
ๆ มา หม้อเฮาบัดนี้
มันจะไม่ลูกแท้
ใส่ปลาร้า ใส่หม้อ
โทษ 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 มันเงียบ
ปลาร้าเฮาว่าแม่นส้มป่อย
คนดัง
คนดัง คนน่ะปลาร้าเป็นตัวเลยพี่น้อง
ชูรสนะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับ
ใส่แบบนี้ จักเป็นหยังเป็นมือสั่นๆ คือขาดของ
หิวข้าวครับ
<laughs> หิวข้าว แม่นแม่นแม่น สงสัย ขึ้นดอย
เออ
นัวบ่นัวเบิ่งปลาแดกโลดเนาะ
มีหนอนบ่ปลาแดก
มีตัว
เอาหนอนใส่น้ำแน่ เอาหนอนใส่น้ำแน่
ของแท้ต้องมีหนอนพี่น้อง <laughs> เอฟซีเลยว่า พากันกินได้จังใด สิว่าดิ แล้วทีนี้เราก็ใส่ส้มป่อยไปเลย ใส่ไปจังซี่เลยพี่น้อง ชึบ อายิโนโมโตะเฮา นี่ ใส่ทั้งดอกไปเลยพี่น้อง แซ่บค่ะแซ่บ บ่ตัดบ่หยังละค่ะ สับเอา เดี๋ยวเฮาก็เอาซ้อนจิ้มๆ เอาเนาะ ไปเฮ็ด
เอา เขาบ่ได้ใส่น้ำยานางบ่แกงเห็ด
บ่ อันนี้บ่ใส่จ้ะ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้บ่ใส่เด้อจ้า มื้อนี้บ่ใส่ มันเป็นเห็ดรวม มันแซ่บ มันสิแซ่บอยู่
เอา มันเห็ดดอกใหญ่ๆ นี่ คือดอกใหญ่นี่ผู้ใดเก็บได้
เอ้ย ตากล้อง เอ้ย ตากล้องหาได้ ตากล้อง ใส่สิเลย <laughs> เอาซ้อนสับเอาพี่น้อง แล้วก็ตุนไว้นี่นะคะ โอเค พอเลย พอเลย
เปิดดู นี่
เอาอีตู้ใส่ทิศ เอาอีตู้ใส่ ตุนอีกจัก 5 นาที
แม่น น้ำแดงออกแล้ว
เปิดนะ
ผักหอมนี่ไม่จำเป็น
ไม่ต้องใส่ใบยะนางก็อร่อยได้นะคะ
ผักหอมนี่ไม่จำเป็นเลย
หืม
ผักหอมนี่จำเป็นบ่
บ่ บ่ใส่ บ่ใส่เท่านี้ล่ะ
บู๊ละน้ำ
สดน้ำโกโก้พี่น้อง
เนาะ โกโก้เลย
แซ่บแซ่บแซ่บเห็ดปวกนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าตุนจักหน่อย เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ควรนะ
กำลังตัก กำลังตัก
ตักให้ยายจักถ้วย เป็นจังได เป็นจังได แกงเห็ดฝีมือเจ้าของ
อ้อยเอาลงโพสต์นำเด้อ อ้อย โพสต์เฟซนำเด้ออ้อย
มันแดงย้อนเห็ดเฮาเนาะ
เออ มันแดงย้อนเห็ดดอกใหญ่ๆ หน่อยเนาะ นะเด้อพี่น้องกินข้าว
โพสต์เฟซนำเด้อ ว่าแม่ก็เอาสีผสมอาหารใส่
เออ <laughs> สีบักพริก สีบักพริก เอาซดดูอันทิศ ซดดูดู
ซดน้ำโกกๆ ดู
เออน่ะ มีฮอดตำบักหุ่ง
โอ้ย ซิม
หามเป่า หามเป่า
อุ้ย สิบ่
เปื้อนแล้ว
โอ้ย หลายเห็ดอ่องป่องอยู่เนี่ย
เห็ดอ่องป่องคือเจ้าของเนี่ย
บ่แม่นเห็ดปวกไข่ติเนี่ย คืออ่องป่องสิด้วยเบิ่งนะ
เออ แซ่บ อ่ะ กับข้าวนึ่งเฮาทีนี้ เอาไปเอาของเขากันเด้อบาดนี้
โอ้ย เขาหลาย ผู้แม่นเสีย
มา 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 ตาทองมากินอันแกงเห็ด สมใจไปด้วย
มา มา มา
ฮะ เอาซิมดู ซิมสด
เดี๋ยวสด
ให้เบิ่งนะ
เดี๋ยวเขาสิแกะตำ
สดโกกๆ ด้วนไปขึ้นไปฮอดปลายดอย
ตำบักหุ่งพร้อมตำเองเด้ อันบ่ได้ถ่ายตอนตำให้เบิ่ง
เออ เอาตำเองใส่ถุง
ตำเองใส่ถุง บ่ได้ถ่ายตอนตำให้เบิ่งซื่อ
โอ้
โอ้ ฮ้อนว่าแม่
กำลังปรุงเดี๋ยวนี้เนาะ นี่นะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวขอนั่งกินข้าวสดโกโก้กันเด้อพี่น้องนะ
ตำบักหุ่งอ้อย อ้อย นั่นนะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง เบิ่ง เบิ่งล่ะ เบิ่ง
ตำบักหุ่งใส่นี่ตาทอง
อยู่ขายอยู่นำเราแม่เพ่ง
เออ ตำบักหุ่งครับ ร้านเปิดใหม่ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกัน
โอ้ ร้านเปิดใหม่ โอ้ย หอมๆ
แซ่บนำกัน
ใส่ฮอตไป
ครับ
ร้านเปิดใหม่ กระถิน ตำเอง
เออ แซ่บๆ น้องอ้อย
ร้านเปิดใหม่
สาวอีสาน อิหยัง
อ่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆ นำกันค่ะ
มันต้องแน่นอนเนาะ
โอ้ย ตำบักหุ่งไหม
จิ้มบ่ จิ้มบ่ มันต้องแน่นอนด้วย ค่อยสิกล้าไป
กินได้บ่ได้ ล้างมือแล้ว คุณได้ล้างมือแล้ว เสร็จสูง
เป็นไดคือกินหลายบ่ได้อ้วน
มันแห้ง <laughs> แต่สิใส่ซับยับอ่ะ เข้ามาไกลๆ ดู
ว่านี่ของเฮานี่มาจำได้
นี่ดอกของตัว
แม่นบ่ แม่น ดอกของตัวเฒ่าก็นั่น
ดอกเฮาแกงอยู่ตะขา
ล้างแล้วอยู่ตะขา สมก็ไปหาอยู่ดอก
มีเมียงเห็นมากินไม่ใช่
อันก็เห็ดส้มมื้อนี้ก็เก็บอยู่รอวัดนี่ก็สิได้หลายอยู่วะ
จางบ่จังเลย
แบบอยู่พอดี
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งว่า
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กับอันแกงเห็ด
นี่ล่ะมันฮ้อน มันสด สดบ่ได้ไหม
ก็กินสองคำแล้วก็ไปซดแกงเห็ดบาด
นี่
มันพอดีพอดี
เราดู
เพิ่นปลูกบักนาวเองบ่ตำบักหุ่งร้านนี่
ลมสะใจ หลายๆ ลูกป้าบักนาวผมมักส้มมาสิ ลูกสาวเพิ่นซื้อส้ม
แซ่บๆ เผ็ดพร้อมตำบักหุ่ง
มีเพียงเอาเผ็ดๆ ได้หลายบัดนี้
ครับ
เผ็ดหลายเนาะ
ให้มื้อนี้ส่วงติ
เอาไปให้เด็กน้อยนะ
เพิ่นฮู้เนาะ
ให้เด็กน้อย บางทีผู้ใหญ่อยากก็สิเผ็ด
บักกรุงเทพฯ คือกลับมื้ออื่นน่ะบ่ สิขึ้นฮอดเห็ดได้บัดนี้ มื้อฮื้อ
บ่แน่ เดือนมื้ออื่นนะ
บ่ บ่ มื้อฮื้อ
แซ่บพี่น้อง
ตอนเดือนสิมาอีกเบิด
ปีใหม่พุ่นละติ
สงกรานต์พุ่นละ
สิ้นปีบ่ได้มาบ่
ฮะ
สิ้นปีบ่ได้มาบ่
มา
บ่มาดอก หนาว
มาก็ไปลงพุ่นแหม สิ้นปีมาก็ไปลงงานดอกไม้แหม อ้อยก็สิไปนำอยู่ อ้อยก็สิไปขายของงานดอกไม้
บ่ คันมา
ลงสนามบินปุ๊บเนี่ย หมู่เฮาไปฮับเลย ใกล้
มันม่วน มันไปเที่ยว
ใกล้พร้อม ลงสนามบิน
เฮ็ดเที่ยว
ขี่เครื่องบินมาเลย
เล่าไง
มันหามนั่งบอลลูนมาเด้อ บ่ไปฮับเด้อ
จักสิลงจอดจังได๋ติ
เอากินได้หน่อยแล้วบัดนี้
กินให้มันสมกับขึ้นดอยสูงๆ นะ
อาบน้ำก่อน
อะไรล่ะ
มาสินี่
หรือเสื้อบ่
บ่ได้คุ้มเด้อ
เอาเลย นี่ นี่ เห็ดปวก เออ เอาเลยหมอ
ปวกก็แซ่บอยู่เด้
นี่ หมอ
อะไรก็ฮือบ่เตี้ย
ข้าไปเอาตามใบหินอีกนะ โอ้ย ใช่ ทางใบหิน ใครอยู่ได้อ้อยมันเฝ้าไว้อยู่
นอนเฝ้าคักๆ เนาะ นอนอยู่วัด แบตเบิดเลยบ่ได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง แบตเบิดค่ะ มันคือลืมชาร์จแบต
ถ่ายแนวเลยอัน มันถ่ายไปอัน ไว้นอนเฝ้าเห็ดตายเบี้ยตัวนี้ <laughs> นอนเฝ้าเห็ดตายเบี้ย
ถ้าถามผู้อื่นติ
เฮาไปเห็นเฮาใจซื่นกันเลย อิหยังซั่นดอก เอาไปเบิ่งเห็ด
เอาเห็น
เฮาเห็นมันลายๆ
เฮาเห็นเป็นกลุ่ม เฮาเห็นเป็นหัวโพง โอ้ย เห็ดปวกคักๆ ว่ะ
เฮาก็ว่าแม่นเห็ดปวกกันล่ะ เฮาเลยบ่แน่ใจ แต่ว่าเฮาเลยว่า เออ เดี๋ยวให้จิ้มมาเบิ่งกัน เพราะว่ามันนั่นดินมัน ดินขี้ดินมันใส่เนาะ แล้วก็มันเป็นลายๆ
จิ้มเบิ่ง ถ้าไม่แน่ใจต้องจิ้มเบิ่ง คันจิ้มเบิ่งปุ๊บเนี่ย ขาบ่ยาว เห็ดปกตินี่สิหัก
เห็ดปวกมันต้องจับอยู่
ขาสิหัก แต่คันเห็ดปวกนี่มันสิบ่หัก
มองหลังดอกมันก็แตกออกจากกัน
นั่นล่ะ หลังดอกมันล่ะ
มันเห็ดปวกน้อยนะพ่อ
เออ
แต่ว่า
เห็ดปวก
มันมีเห็ดไตเบียร์ทั้งลุม
มันกำลังสิโผล่เออมันมีเห็ดแต่เบี้ยทั้งลุมสามดอก
ทั้งลุมอะไรวะเนี่ย นั่นน่ะอะไรวะ
ดอกพี่เนาะดอกมันใหญ่
เอออันใหญ่นั่นล่ะเลยเบิ่ง
เห็ด
ดอกคล้ายๆกัน
ดอกใหญ่
เห็ดอันเมื่อนั้นแบบไอ้เดือยมากเมื่อนั้นบ่ได้เห็ดหางนกยุงอะ
บ่ ดอกคล้ายๆกันตัวเออเห็ด
แซ่บเด้อนั่นน่ะ
เห็ดเผิงนกยูงบ่ออกเทีย
เออ
อันนั้นบ่ได้ไป
เห็ดเพิง
อันนั้นบักดีของดีของดีบักดี
เห็ดเพิงนกยุงไล่ๆ
เออ
เป็น
ของดีแท้น่ะ
คือดังแฮน
อืม
แดงๆนะ
จ้า
อืม แซ่บ
แซ่บพี่น้อง อ่ะผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์น้องอ้อยในเด้อเดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดอีก
อืม งาม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นำ เดี๋ยวงวดหน้าก็สิใหญ่กว่านี้อีกเห็ดปวกกันพอดีไปได้คันที่เอาไว้เขาเจ้าก็สิไปเก็บเนาะอีหลี
<laughs> เรียกว่าจงนะ
เลยบ่จงนะ
เออเรียกว่าจงเอามาเบิดเลย
เออคันแม่นเอาไว้นี่เขาเจ้าไปเก็บเอาแท้เออ
ตะปูตะปีคือหยัง
ผู้ใดบ่กดไลค์ก็สูงที่ห้ามัน
เว้นเนี่ยมึงละบ่กดไลค์
บ่ได้เบิ่งเนาะ
เอาไปแล้วค่ะพี่น้องแซ่บเหมือนกันค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มันคือรูปดำ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ได้ดอกกันเฮ็ดแดงดอกเดียวมีแห้งบาปเลยดิ
เดี๋ยวมันเรียนลงดอย ดีใจหลาย